LUCAS INTER จับมือกับบริษัทเคนโกแล็บประเทศไทยจำกัด เปิดตัวโปรเจกต์แสงสว่างแห่งชีวิต มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท เคนโกแล็บประเทศไทยจำกัด บริษัทผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม และสินค้าอุปโภคบริโภค โดยมีบริษัทในเครือ อย่างบริษัทพูนทรัพย์คอนสตรักชั่นแอนด์ซัพพลาย 91 จำกัด ที่ทำหน้าที่ในการจัดจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศ และส่งออกไปต่างประเทศ นำโดยคุณสุภกรแสงโคตรร่วมด้วยคุณธมนพัฒน์ธนากรฐานกิจ จัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับคุณแดนนี่ CEO ผู้ก่อตั้ง LUCAS INTER เปิดตัวโปรเจกต์แสงสว่างแห่งชีวิต หวังสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจและนักลงทุน สามารถเข้ามาสร้างรายได้ และสร้างธุรกิจในระยะยาว
งานในวันนี้นะครับที่มาที่ไปก็คือว่าเรามีความหวังดีนะครับเราเนื่องจากว่าเรามีความหวังดีกับผู้คนโดยเฉพาะนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนนะครับแล้วเมื่อเรามีโปรเจกต์ดีๆที่เราเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับมันจะ สร้างคุณค่าให้กับสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่รู้จะ บอกช่องทางไหนเมื่อมีโอกาสนะครับเมื่อมีโอกาสเราจึงใช้สื่อแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนให้เราได้ใช้ช่องทางนี้นะครับ บอกเล่าเรื่องราวของโปรเจกต์ของเรานะครับให้ผู้คนส่วนใหญ่นะครับได้รับทราบกันอันนี้คือจุดประสงค์ที่เราอยากจะ ให้กับผู้คนได้รับรู้ครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวโปรเจกต์สักนิดนึงอะค่ะว่ามันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรจุดเด่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โปรเจกต์นี้ครับชื่อว่า Life of Light นะครับ คือแสงสว่างของชีวิตไม่ ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตที่ผ่านมา ล้มเหลวนะครับ บาดแผลที่เราพบเจอกับการลงทุนกับการทำธุรกิจนะเรื่องราวที่เราล้มเหลวนั้นนะครับเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตมากๆนะครับ ในส่วนของโปรเจกต์นี้ครับจะช่วยท่านจะทำให้ท่าน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะด้วยเราใช้นะครับเราใช้ตัวโปรเจกต์ Light of Light นะครับเป็นจุดให้ความรู้นะครับเป็นจุดสร้างความเข้าใจเรามีทั้งหมด3แพลตฟอร์มหลักๆนะครับเรามีแพลตฟอร์ม Invest ที่ชื่อ LUCAS INTER นะนักธุรกิจนักลงทุนสามารถเข้ามาทำกำไรกับเราได้เรามีเทคโนโลยี AI นะครับเป็นตัวช่วยนะเข้ามาทำกำไรมา Invest ได้เรามีแพลตฟอร์ม Liker นะครับซึ่งเราเป็นผู้ให้บริการเรื่องของเทรดนักเทรดเดอร์สามารถเข้ามาทำกำไรกับเรามาเทรดผ่าน Liker เราได้นะครับและเรายังมีตัว Copy Trade เรามี Master Trade ด้วยนะครับเรามี IB ด้วยนะเรารองรับนักเทรดเดอร์ด้วยและเรามี ความภาคภูมิใจอยู่ 1 ชิ้นนั่นคือ LUC ครับ LUC คือ Cryptocurrency ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีการผลิตนะครับสกุลเงินที่ชื่อ LUC ขึ้นมาอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญ LUC ปัจจุบันนี้นะครับมี transaction มากกว่า 5,000 รายการนะครับมี holder มากกว่า 500 holder แล้วนะแล้วก็มูลค่าของ LUC นะครับเรามีการคาดการณ์ว่าเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราตั้งเป้าไว้จะทำให้ LUC มีมูลค่ามากขึ้น 5 เท่าในปีนี้ ปัจจุบันนะครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนบนกระดานเทรดสากลได้แล้วนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าที่จะให้ LUC มีมูลค่าและเป็นที่ยอมรับนะครับในตลาดโลกอีกด้วย เรากำลังเดินเข้าสู่ตลาดหลักๆของสกุลเงินหรือคริปโตเคอเรนซีนะชั้นนำทุกๆกระดานเลยนะครับ
ในส่วนของการที่มาร่วมงานกับ Kenko อย่างเงี้ยค่ะมัน คนที่มาอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของ Kenko Lab จริงๆแล้ว Kenko Lab นะครับเป็นผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในครัวเรือนปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Kenko Lab เนี่ยมี business model ที่ชื่อ O2O จัดจำหน่ายสินค้าโดยบริษัทพูนทรัพย์ Construction and Supply จำกัดนะแล้วก็ผลักดันสินค้าทั้ง จัดจำหน่ายในไทย แล้วก็ผลักดันเข้าสู่ตลาดโลก โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานะครับก็มีการกระจายตัวสินค้าอยู่ในหลากหลายประเทศแล้วณตอนนี้นะครับ ผมมองว่าตัว Kenko Lab นะครับ มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะในส่วนของ Kenko Lab เขาทำสินค้าที่ดีนะครับเป็นสินค้าของไทยเรา ตัว Kenko Lab ก็เมื่อมีการพูดคุยกัน user หรือ สมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kenko Lab นะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเข้ามาถือครอง LUC ด้วยนะและตัว Kenko Lab เข้ามาดันเราผลักดันเราสนับสนุนเราให้คนที่ถือ LUC หรือคนที่มี LUC อยู่ในมือสามารถเข้ามาซื้อ Product ได้ไม่ว่าจะในไทยออนไลน์ออฟไลน์หรือ ต่างประเทศก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกอยู่ตรงไหนก็ซื้อได้นะครับตรงนี้จะทำให้ LUC ของเราแข็งแกร่งขึ้นไปด้วย อันนี้ต้องขอบคุณตัว Kenko Lab แล้วก็ตัว PK Together มากๆด้วยนะครับ อันนี้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับเป็นประโยชน์มากๆครับ
ค่ะในส่วนของทาง Kenko ล่ะคะรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะมาร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวธุรกิจตรงเนี้ย
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็บริษัทเราเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้า ก็คือบริษัทพูนทรัพย์ Construction and Supply นะคะเป็นผู้ส่งออกแล้วก็บริษัท เคนโกแล็บเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตให้นะคะทีนี้เนื่องจากว่าเรามองเห็นโอกาสนะคะในสมาชิกทั้งหลายนะคะที่มีมากกว่า 4,000 user แล้วก็มีอยู่ worldwide นะคะเป็นการเปิดกว้างให้คนได้มาซื้อสินค้าใช้สินค้านอกจากกลุ่มที่เรามีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือ ได้เข้ามาร่วมกับคุณแดนนี่ได้จับมือกันนะคะแล้วก็ผลักดันให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในเร็ววันนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัท เคนโก้แล็ป นะคะเราต้องการที่จะขยายฐานการผลิตไปยังต่างประเทศด้วยอันนี้ก็เลยมองว่าในส่วนของที่มี user อยู่แล้วนะคะเราอาจจะได้ประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยค่ะในเรื่องทั้งขายสินค้าแล้วก็ในเรื่องของจอยธุรกิจค่ะ
ในส่วนของตัวสมาชิกที่เรามีอยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดเขาสนใจอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของ นักธุรกิจนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ร่วมทุนกับบริษัทเราอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะใน Line PK Together ได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ให้นะคะตรงนี้เข้ามาเรียนรู้นะคะเรามีกลุ่ม Line นะคะในการเรียนรู้งานนะคะแล้วก็ในการสั่งซื้อสินค้าผ่าน PK Shop นะคะตัวนี้ด้วยนะคะ ถือเอาเป็นว่าในโปรเจกต์ O2O นะคะก็คือ online to offline offline to online ของเราที่ผลักดันกันอยู่ตอนนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดนะคะทั้งในส่งออกที่อย่างที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นคือจีนนะคะลาวเวียดนามกัมพูชารวมทั้งประเทศอินเดียนะคะด้วยอันนี้ ผู้ที่มาให้การสนับสนุนเรานะคะก็จะได้เชื่อมั่นเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ค่ะ
ในส่วนของท่าน รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาตัดสินใจร่วม
ก็เห็น Product ของบริษัทก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวสนใจที่ผมสนใจจริงๆก็เป็นตัวเครื่องดื่มชูกำลัง รองลงมาก็จะเป็น เรดงางาดำสกัดเย็นแล้วก็มีสบู่ ซึ่งผมก็มองแล้วว่า3ตัวนี้ถ้าจะ เราเอาสินค้าของไทย ไปกระจายไป อินเดียไปต่างประเทศหรือว่าประเทศแถวตะวันออกกลางอะไรพวกนี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะไปได้เพราะว่าของสินค้าไทยก็มีคุณภาพกับเคนโก้แลบเขาก็ ถือว่าเป็นบริษัทที่แบบเป็นที่ผลิตที่มีคุณภาพเหมือนกันครับแล้วก็คิดว่าตลาดต่างประเทศก็ต้องยอมรับ
สุดท้ายอยากให้ฝากโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆครับเรามีจุดประสงค์นะครับเรามีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ครับโปรเจกต์นี้จริงๆเราอยากจะให้ประโยชน์กับผู้คนจริงๆอยากจะมอบความสุขนะครับอยากจะให้ผู้คนได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วผม อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่คู่ กับพวกเราไปนานๆเราสามารถนะครับ ใช้โปรเจกต์นี้สร้างรายได้ทำกำไรเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตในระยะสั้นและก็ในระยะยาวได้จริงๆนะครับนี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับเราตั้งใจจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันนะครับผลักดันโปรเจกต์นี้และก็สร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น ด้วยกันครับ ครับ
ฝากด้วยได้ไหม
โอเคครับ
ฝากหน่อยไหมคะ
โอเค ฝากเลยหน่อยนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณทีมงานนะครับและสมาชิกทุกท่าน
ประธานนิดนึงค่ะ
นะครับแล้วก็ ผู้สื่อข่าวนักข่าวทุกท่านครับก็ขอบคุณมากที่ให้เรามายืนจุดนี้ได้ ครับ
ค่ะเออ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ